ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางไปแม่รัว ไปวิ่งนะฮะวิ่งเที่ยวนะครับแปดกิโลเมตรมืดตื้อๆเลยตอนนี้ออกจากบ้านนะครับผม
เมื่อกี้น่ากลัวมากเลย แล้วทางนี้เราไม่เคยขึ้นมาเลย กลัวมากอะไฟไม่มีเลยอะ อื้อ
สองข้างทางมีแต่ป่านะฮะมีแต่ป่าแล้วก็ สัญญาณจราจร ถึงแล้ว
นะคะ ทางแบบพามึนหัวมากเลย
โอ้โหดูภูเขาบรรยากาศฟ้าสว่างในยามตีห้าห้าสิบหนาวมาก บรรยากาศเย็นนะแต่ว่าไม่ได้เย็นมากมายเย็นแบบบรรยากาศดีครับ มีโปรเต็กตึงนะฮะ รถพยาบาลอาสาจังหวัดแพร่ น่าจะลงทะเบียนข้างในนู่นนะครับนี่คือนักวิ่งที่มารวมตัวกันพร้อมไหมดาว พร้อมไม่พร้อมก็มาถึงแล้วขนาดนี้สวัสดีครับผมลงทะเบียนลงทะเบียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คือคนดังเมืองแพร่น้องนัทกับน้องดาวใช่ไหม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับนี่คือเส้นทางที่เราจะวิ่งกันทั้งหมด แปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับผมเริ่มสตาร์ทนะฮะหกโมงครึ่งดูว่าวิ่งเป็นวงกลม ตึ๊บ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 นี่สตาร์ทตรงนี้นะออกไป นี่ก็นักวิ่งเขาก็เริ่มมารวมตัวกันแล้วขอบอกว่านี่คือครั้งแรกที่เราจะวิ่ง trail นะฮะเขานี่ไม่รู้วิ่งมากี่ร้อยรอบแล้วเราเพิ่งครั้งแรกนะมาดูกันดีกว่าว่าผมจะรอดหรือเปล่า
สาม
ตามไปแล้ว
สอง หนึ่ง เชิญก่อนเลยครับปล่อยตัวแล้วครับนักวิ่งทุกท่านเลยนะฮะขอให้ท่านมีความสุขกับการวิ่งบนเส้นทางไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับวิ่งด้วยความสุขนะครับ
ไปแล้วครับวิ่งแล้ว สบายสบายนะ ประมาณนี้ไม่เพิ่งเริ่มต้นนะธรรมชาติอยู่ข้างๆ ครับขึ้นที่สูงนะครับแต่เราวิ่งนำมาข้างหน้าหลายร้อยชีวิตนะครับ ดูบรรยากาศ
ตาย
รอบข้าง
เฮ้ยวิวสวยมาก
นึกว่าอยู่ในแฟนตาซีจูราสสิกพาร์คนะครับเอาละครับตอนนี้นักวิ่งของเราได้ทำการเข้าไปถ่ายรูปกันนะครับผม โอ้โหสวยงาม Let's go Let's go โอ้โหแสง อย่างกับแสงของพระเจ้าโอ้โห ส่องมาสวยมาก วิ่งกับขาหักแล้วเดี๋ยวดิ ว้าแสงจ้าเหลือเกิน ว้ามองไม่เห็นแล้ว สวัสดีครับ เอาน้ำป่ะ นอนรถกู้ภัยได้ไหมดาว <laughs> ทางมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เลเวลสองเหรอ โอ้โหขี้ดินขี้โคลนเต็มเลยเนี่ยระวังนะดาวปิงที่เขาบอกอะ ปิงมันจะเกาะขานะ ระวังมันลื่นนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป นี่ดูพี่นักวิ่งเขานะฮะ วิ่งอย่างเชี่ยวชาญเลยนะครับผม หลบหลีกได้ทุกอุปสรรคเรายังมือ beginner ให้พี่เขานำทางไปก่อน เฮ้ยขนาดพูดยังหายใจไม่ทันนะทุกคนโอ้ดูพี่เขาวิ่งโอ้โหชำนาญมาก ถ้าตกไปนี่มีเสียชีวิตนะดาวต้องระวังดาวเห็นปิงกระโดดเหรอ
ใช่เมื่อกี้
มันเกาะขาได้ไงต้องระวังนะ เราดูด้วยนะว่ามันเกาะหรือเปล่าตอนนี้
จะเกาะคนเดินนี่แหละเราต้องวิ่งไง
วิ่งเอากลัวลื่นนะตอนนี้ลื่นแล้วหน้าสับดูดิ เหี่ยวสูงมาก
วิ่งเบา
มันเกาะมันเกาะแน่นนะปิงอ่ะ อุ้ยโอ้โห ดูดิต่างคนต่างบุกบันอ่ะ
ๆชีวิตติด
โอ้ย เมื่อกี้เห็นปิงกระโดดนะฮะดึงดึงเลยเกาะขาไปนี่ดูดเลือดตายเลยนะครับผม วิ่งไปวิ่งไป
สู้สู้สู้ สู้สู้สู้
เอาละครับผมนักวิ่งของเรา โอ้ยไปให้สุดขอบฟ้า ไปให้สุดขอบฟ้า อืม
ฟ้าอยู่ข้างล่าง
โอ้โหดูทางพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้ย ว้าย โอ้ย เกือบหน้าคว่ำแล้ว เกือบหน้าคว่ำเฮ้ยตาย เอาดาวอยู่ไหนเอ้าดาวหาย ชิบหายแล้ววิ่งทิ้งดาว ดาว เอาดาวหาย เอาสวัสดีครับพี่ ไปแล้วครับไปครับ สู้ๆครับพี่ครับ <laughs> ลื่นๆหน่อยนะครับผม ดูรองเท้าพี่เขานะครับ โอ้โห โอ้ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วบรรยากาศสวยมากต้นมะพร้าว สบายมาก เป็นจุดชมวิวที่ได้ฟิลที่สุดเลยนะครับ ผ่านทุกอย่างเลยนะฮะผ่านธรรมชาติผ่านจุดสิ้นสุดของชีวิตมนุษย์ ดูดิหมานักวิ่งทุกคนสุดยอดเลย มาแล้วครับครับครับมาเร็วครับ เออ ไปละบ๊ายบายมาส่งด้วยน่ารักจัง ครับ
นะครับตอนนี้ส้มตำนะฮะส้มตำบริการแล้วนะฮะสำหรับนักวิ่งของเรานะครับ
เป็นนักวิ่งที่เข้ามาคนแรก
วิ่ง คนแรกเลยนะฮะรีบมาตำส้มตำนะฮะ
ว่าต้องรีบมาตำส้มตำนะคะ
อันนี้นะจ๊ะส้มตำ
สุดยอดมากๆนะคะเจโย
อ่าต้องชิมจ้ะ
นะครับพี่มโยเป็นภาพบรรยากาศค่อนข้างจะมีความสุขจริงๆนะครับ
อ่ะ
นั่งได้เนาะ
สามารถเลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับข้างล่างแล้วนะครับจาก
ตั้งได้ดิ
ศูนย์ส่งเสริมสวัสดิการสังคมใช่ไหมชุมชนนำขนมปังปิ้งนะครับมาบริการสำหรับนักวิ่งทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรือใครอยากทานน้ำสีนะคะชาเขียวชาไทยทางศูนย์ก็มี
เฮ้ยเราวิ่งได้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบ
ให้บริการ ด้วยเหมือนกันนะคะต้อนรับนักวิ่งอีกหนึ่งท่านนะคะ
ต้อนรับนักวิ่งหนึ่ง